มีแต่กระจก
สวัสดีครับ โอ๊ยไอ้เหี้ยภาพเป็นไรวะภาพมันกระตุกอะ
จริง
อะไรวะ
ก่อน
นี่คือแอดมินนะเนี่ยแอดมินนี่ก็คือแอดมินเหมือนกันแอดมินแอดมิน
ไออาร์ต
อ่านพ่อมึงอะ
กูสาเดินมาเย็ดแม่
มึงถามพี่คิวกูถ่ายคลิปอยู่ ไอสัตว์แอดมินเกียร์เนี่ยแป๊บนึง ไว้ ทำไมภาพมันกระตุกวะ เกียร์อีกแล้วไอ้เหี้ย โว้ย โอ้ยสัตว์เกียน โอ้ยภาพกระตุก
แล้วกูมาโผล่ไหนเนี่ยเย็ดแม่
ไม่ภาพกระตุกกันวะ ไหนนี่ก็คือแอดมิน และแอดมินนะอันนี้ก็ เราก็มาดูชื่อได้เลยนะนี่
อ่า
แอดมิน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  staff อันนี้ก็ owner อ๋อครับผมเองอะ owner เออ
ไม่ทำควยวะ
มา spawn อีก
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งวาร์ปกูนะไอ้สัส
ไหนวะเอา เฮ้ยเอ้ยสัตว์แอดมินคนนึงแม่งหายตัวเฮีย สัตว์ช่างแม่งเหอะ จี้อะ
เอ้ยมาแก้
เรามาโปรโมทเซิร์ฟ 1.4.5 ฮามาชิ จะ colo ละ
โคโลนี่สีแข็งอะเหรอ
ใครเรียกวะที่เชี่ยภาพมันกระตุกยังไงไม่รู้อะ ภาพกระตุก
อ่าแล้ว
ใครไม่มาไม่ให้แอดมินนะ เร็วๆเลยรีบๆมาหน่อย นี่มาแล้วนี่ไหนว่าแอดมินทุกคนนึง นี่ก็คือ ไอสัตว์ไม่จบคิว
กูยังไม่ทำอะไรเลยสัส
<laughs> คิว
ตายอีกแล้ว
พี่คิวโกรธกูไม่เกี่ยว
เหรอ ตัวว่าใครก่อน
เล่นๆเฉยๆเล่นๆเอาอะไรจริงจังเนี่ย
ต้องมีกูคนเดียวนะพ่อ
โอ้ยเฮียไม่ใช่ แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ทำไมกูเดทตลอดเลย
เอาถ่ายแบบไอ้นี่ด้วยเต็มจอ เฮียแม่งแหลกไอ้สัส
เอาดาวกูไปสัสเอาดาวกูมา
โอเคโอ้โหจะหนักกว่าเดิมไหมเนี่ยเอ้ยพี่คิวอย่าไปทำมัน
อะไร55เฉย
อุ้ยไปภาพเป็นอย่างงี้วะ
ก็อยู่ในเฟซไง
กระตุก มึงต้องออกเข้าใหม่
แป๊บนะออกเข้าใหม่ก่อน
เฟซอะไรเฮีย
เฮีย
เออ ไม่เข้ามา
โอ้ยสัตว์แม่งเกรียนว่ะเฮีย
โอ้มึงเหรอ
ของแบนดี้แคมเขาเกรียนจริง
ก็ว่าไอ้เหี้ยโป้แบนไอ้เหี้ยมึงแบนไอ้โป้เว้ย
หลอนเลยอ่ะ
ฆ่าไอ้โป้
ใครฆ่ากูวะสัส
มันคงมาฆ่าไอ้โป้เว้ย
ปักเลย
เลอะเทอะไปกดของให้แกไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
ก็จากเลยเหี้ย
เดี๋ยวเรามาดูคนเกรียนกันต่อนะ
อ่า
เฮียไมค์ครับแม่งไม่ขึ้นให้โอ้ย นี่แหละไว้ ถ่ายของแบนดี้แคมมันเกรียนอวย เกรียนกล้วยทอด
เออ
มึงเปิดว่ามา
ข้ามันมากดไง
รหัสก็ขอซ่อนหน่อยแล้วกัน โอเค เอ้า ไอ้เหี้ยกูใส่รหัสเรียบร้อยแล้วแม่งหลุด เซิร์ฟกินเกรียนก็อย่างนี้แหละ
เย็ดมีแก้วด้วยอ่ะ
เอาไปเอาอะไรมาก
มีลูกแก้วด้วยสัส
เซิร์ฟมันเกรียนนะอย่าถือสา โอ้เอา โอ้
แจกให้หมดเลยโอ
ดับทุกวันเซิร์ฟต้องกลัว
้
ตัด แล้วก็ถ่าย
เย็ดเพื่อนเต็มเลยอ่ะ
ช่างแม่งเหอะ ใครแจกของไว้สัส
เฮ้ยนายจะเก็บดีของเรา
เลย มึงกล้วยทอดเหรอไอ้ใครเล่นฝันโลด้ากูแบนแม่งเลยสัส
อย่าครับเอาหินมาดีกว่าโอ้น้อยไปครับ
โอ้ยแหลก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  เออแบนแม่งเลยแบนเลย
นะ
แบนเลยเออเดี๋ยวกูแบนแม่งเลยสัส
หิมะตก
อู้ไปหมดเลย <laughs> ตีก๊อฟ
ได้โป้มึงเอาใช่ไหม
เนี่ยขอ อย่า กูล้อเล่นไอ้สัตว์ กูเนี่ยยา
มันไม่ทันแล้วอุ้ยไอ้ชิไม่คิวมึงคิวคนอื่นนะ
ไม่รู้
โอ้โหย
ปังมาแล้ว
จะเปิด
อู้แจกของ
ใครโทรมาวะไอ้เหี้ย
กาย
เหี้ยกายโทรมาแน่เลย
ไอ้พ่อนายเรียก เอ้ยเอาไอ้สัตว์
แอะ
เดี๋ยวกูอีกแล้ว
เฮ้ยมัน
จังไรเหี้ยอาร์ตไอ้สัตว์
โอ้ทำไมภาพมันแหลกเหลือเกินวะ
หลบดิมึงอ่ะไอ้สัตว์
กินเกียร์เนี่ยเอาอะไรมากเว้ย
มึงจะตีคอเหี้ย
โปรโมทเซิร์ฟแบบกินเกียร์เนี่ย
ปิดโลกมาเลยปุ้ง พ่องตายไอ้สัตว์
พอละไม่ต้องไปไอ้เหี้ยมาก
แทงหัว
เล่นธรรมดาเลย
ใครวะไอ้กายนี่หว่าไอ้สัตว์ เรา แล้วเมื่อกี้ไปแล้ว เฮ้ย
มึงก็ไปด้วย
มึงทำอะไรกูไว้
โอ้ยแหลกว่ะเหี้ยแล้วก็โปรโมทเซิร์ฟมันต่อ
กายมึงดูไอ้กายเข้ามาตีนะ
อีกรอบนึงกูแบนนะโป้
ไอ้เหี้ยมันมายิงกูมึงดูนะมึงดูมันเปิดไอ้สัตว์ดู
อ่ะ
ไอ้กายไม่ใช่กาย
ไอ้เหี้ย
ฮะ
ไอ้กาย
ไม่ต้องงานเดี๋ยวรับก่อนแป๊บนึง โทรมาหาพ่อ
เอาเฮ้ยกูทำเหี้ยไม่ได้เลยวะ เนี่ยได้ละ ไปแล้ว
เอ้ยไอ้เหี้ยโป้มึงพอดิ
กูเล่นของกูดีสัตว์มึงมึง เฮ้ยมึงข่วยเลยวะ
โอ้นี่ก็นั่นแหละ
อีเจ๋อเจ๋ออ้าวเด็ดเด็ดเด็ด
แมป แมปสร้างเองเออใช่เลย เอาเป็นเหี้ยเองเนี่ย
สัตว์
แป๊บนึงนะ
อุ้ยไปทั้งคนเลยเฮีย
แล้วยี่นี่อะไรของเขาวะ มาไหนเนี่ยมาจากไหน เกียนเฮียเอาแกะเอาแกะ ทำไมมันแหลกเหลือเกินวะ
บอกให้ออก
เว้ย
วิดีโออ่ะ ไม่ต้องถ่ายครับ
แค่นี้แหละเกียนเฮีย